สวัสดีครับผม นี่ครับมาทำบุญวันเกิดครับผมต้องขอบคุณเสียหนึ่งครับวันนี้ ทางนี้ทางนี้ โอ้โห ครับ เพิ่น พามาทำบุญวันเกิด
โอ้ฮอดคักเนาะอากาศ
ทุกประการทุกท่านทุกคน
นี่ครับผ่านไปเวลาขับรถผ่านเข้าไปกาฬสินธุ์ก็ยกมือไหว้ตลอดครับผมเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับผม พาชมวิว อืมชมครับชมบรรยากาศ โอ้โหไปถอดรองเท้า ร้อนตีนมากนี่ครับทางนี้ก็ ไปสมเด็จสามชัยอำเภอคำม่วงครับ นี่ก็เข้าไปกาฬสินธุ์อันนี้เราเป็นภูคุ้มเขาครับที่มีไดโนเสาร์ บรรยากาศต้องใส่แมสกันมากครับผม ร้อนตีน ทำบุญไหว้พระ ไป เดี๋ยวพามาชม เขื่อนลำปาวครับผมสะพานเทพ ตรงฝั่งนี้ครับผม นี่ ฝั่งนี้จะมองเห็นเขื่อนลำปาวเลยแหละครับผม ชมของสวยๆครับผม ของที่ระลึก มีหมวกสวยๆ ผมเดี๋ยวต่อไปเราจะไป เที่ยวในต่อรอชมครับผม ครับผมเจอ อีกร้านบรรยากาศนึงครับผม แบบตรงนี้แบบ สะพานเทพสุดาครับขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิมีแบบ เป็นร้านแบบนี้ครับมากางเต็นท์ได้ครับผมเอาสาดเอาเสื่อมาปูได้เลยถ้ามีกับข้าวเรามานั่งได้มี ลูกชิ้นทอด
กางเต็นท์มื้อแลง
นะครับผมถ้าใครอยากมานั่งกางเต็นท์กลางคืนสินอนปิกนิกกันสิก็ได้ครับผมริมน้ำเขื่อนเลย สิพ้อร้านแม่ร้านหยังครับนี่ แม่หยังครับ
แม่วิไล
แม่วิไลเนาะครับเนาะ
ร้านแม่วิไล
จ้ะ
ตำใดเด็ดครับ ตำไทยบ่
ตำไทยกับตำซั่ว
อันนี้แต่สิตำไทยกับตำซั่วแต่ว่าสิมีตำปูปลาร้าตำปลาซั่วไทยมี
อืม โอ้ ครบเลย
แม่ขายอยู่นี่โดนหรอบ่
เจ็ดปีแล้ว
ครับ เดี๋ยวหนึ่งพาจวดมื้อนี้ รอเบิ่งบรรยากาศครับผม เลาะให้ทั่วเลยหลังจากทำบุญมาแล้ว ลงมาเล่นน้ำกัน
ทัวทัวมือแรงหารออีกมือแรง
เราชิมกันเลยครับผม ทอดลูกชิ้นไปนำ มีขายหยังแหน่ครับนี่ เหล้าเบียร์มีบ่นี่
เบิด
เบิด
เดี๋ยว เดี๋ยวเราขวดน้อยขวดเดียว
อืม ถือทิชชู่ให้พร้อมนะครับผม ห้องน้ำมีบ่ครับรอบนี้ คันแม่นจะเข้าห้องน้ำนี่
มีอยู่นี่นะไปที่ไปแป๊บนึงมัน มันที่อีสานนี่นะ
ครับ ห้องน้ำก็มีครับผม ตำเลยแม่ ตำเลยครับ
ปิ้งลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอดเด้อ
<chuckles> สิถอดเด้อ <chuckles> ไปเพื่อนว่าไง
ลูกชิ้นทอดเป็นคนคุมลูกชิ้นทอดแล้ว
อืม ฟูๆเลย
เอาทอดกรอบๆเลยฟูๆเลยยังแซ่บ
ร้อนๆ
พ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอด
พ่อค้าคือหล่อแท้พ่อค้า นั่นเว้าแฮ่งเก๊กหล่อไปอีก
มาดพร้อมหมดแล้วที่
<laughs> มาดพร้อมแล้วทีนี้ <laughs>
ขี่มาเป็นตะไน
ถึงว่าถ้าจะเข้าห้องน้ำนี่ต้อง ลงน้ำไหม
โอ้
เดี๋ยวเชฟหนึ่งจะทอดให้กินนะครับกรอบๆเลย
ลงเลย
เออ
ครับ
กุ้งลงไปสอง ช้อนเลยครับผม กุ้งแห้ง ถั่วด้วยนี่ครับตำไทยต้องมี
ตำไทยเนาะ
อืม
พอดีใส่กับพี่เล็กได้ เออ เออ ไม่เป็นไรใส่กับพี่เล็กได้
ตำไทยใส่ถั่ว
สี่สิบโลกันบ่
ตำลาวใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าบ่ครับตำไทยนี่
เองก็ใส่ไซส์เดียวกัน
ไม่ใส่
ตำไทยไม่ใส่ปลาร้า
นี่เท่าไหร่
นอกจาก ตำไทย
คนดีแต่ว่าแต่ละคนดี
ตำโคราชจั่งซี้บ่
ตำไทยโคราชต้องใส่ปลาร้า
ครับผม
อืม
ผมว่าอยู่มีมีสูตรเดียว
ต้องใส่ปลาร้า
โคราชเขาเจ้าใส่ปลาร้า
แล้วแต่คนจะสั่งเด้อ
อืม
อันนี้ไม่ได้อันนี้
แม่อยู่จังหวัดใดครับ คนจังหวัดใดครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้
อยู่อำเภอสถานนี่ในอำเภอใหม่เนี่ย
ครับ
ภูสิงห์เนี่ย
จะให้ว่าแบบนี้
ครับ
ศาสตร์มาปู่ใส่เฮา
เคยไปตั้งอยู่ไสครับ คือได้ตำสูตรตำไทย
ยืมศาสตร์ได้ด้วยค่ะ
ตำอยู่นี่แหละค่ะ
บ่ครับ
แม่ยิ้มสาด้วยแม่สองผืนนะ
จ้า ตำอยู่นี่เป็นการเป็นงานกับตำอยู่นี่นะเทศกาลเพิ่นจัดงานอยู่นี่
อืม
เอาได้แล้วแม่เอ้ยบาดนี้เอาขี้ผืนให้ผม
เดี๋ยวจะไปให้เราไปนั่งรถ
เออ
ขี้มาไทย
โอ้ ทอดฝีมือตัวนี้
วันนี้เด้
ทอดกรอบพอดี
ผู้ทอดก็ทอดกรอบตัว
เออ
กรอบพอดีแซ่บซ้ำนี่
มันจังแซ่บ
หลายคนนี้ก็จะขมแล้วเอาซ้ำนี่แล้ว
จักหน่อย จักหน่อยจักหน่อยสิแวบเล่นฟ้าวกินนะโซแหน่
แมน จำนี่
โซแหน่
โบ้ยไม่ไหวแล้วเนาะ
<laughs> กัดร้อนๆเลยนะตอนนี้ โอ้ย ไข่ใหญ่มากเลย <chuckles>
ใครไงมาก
อืม อยากเบิ่งตำไทยครับผม บ่ได้เบิ่งโดนแล้ว
บาดนี้ก็สิตำซั่วบาดนี้ตำไทยแล้วก็ตำซั่ว
ครับ นี่ครับเศษบักหุ่งแม่เลาแช่เย็นไว้กรอบกรอบเลย เบิ่งสูตรตำไทยนี่แหละครับผมเด็ดเลยแหละ
ตำไทยแล้ว นี่ตำไทยเด้
อืมเส้นมะละกอกรอบๆมาแล้วเย็นๆใส่ไข่เค็มมีบ่ครับ
ไม่มี
ไม่มีเนาะเอาแบบนี้เลยใช่ไหม
อืม
มันจะออกเปรี้ยวหวานป่ะครับ
อืม
ใส่ผงชูรสป่ะครับเนี่ย
โอ้
<laughs>
โอ้ก็ต้องใส่แล้วเนาะ
โอเคครับผม
โอ้ไม่ใส่ผงชูรสไม่ได้เนี่ยแล้ว
<laughs> ครับ
แม่แม่น้ำโค้กน้ำแข็งมาน้ำนะแม่
แต่คนสั่ง จ้า
มีเหล่าขายป่ะนี่
มีแต่เหล่าอัน
อืม
สี่สิบมี เป็นขวดน้อยอย่างอื่นไม่มีค่ะ
<laughs> เออเอาไว้บ่
จ้ามาจัดกันแค่นี้นี่
สี่สิบบ่
สี่สิบนี่อยู่เด้อขวดน้อยเอาบ่
อืม <laughs>
เอา
น้ำโค้กยางละขวด
เอาอันใด
ครับ
เอาขวดใหญ่หรือขวดน้อยน้ำแข็งตักไป
โอ้พอถือออกทีวีบัดนี้ล่ะ
ครับผม
แจ้เดี๋ยวสิตำซั่วให้เอาลูกชิ้นใส่อันนั้นแล้วเนี่ย
สุดยอดดีครับผมน่ากินมากเลย
จ้าเว้ยแซ่บดิ้
โอ ลองมากินเบิ้งลูก
ลองกินตำปลาตัวตำปลาแห้งแซ่บเด้อบันก็สิบันก็สิตำซั่วเอาน้ำหยังบอกมาเดี๋ยว
เอาน้ำให้ลูกเอาแม่
ครับอันนี้จักบาทแม่นี่ตำไทยนี่
จัดให้ อันนี้บ่
เอาเลยลูกน้ำโค้ก
ห้าสิบบาทค่ะ
หมดเลย
ห้าสิบบาท
อันตำไทยห้าสิบนะคะ
จ้า บอกแม่เลยแจ้งแม่เข้าเหมาหาร้อยบาทดิแต่หกโมงแรงหอดหกโมงเช้าลูก
โอเคครับ ครับ มีแพแนะนำครับ ครับผม
เคยไปบ่เล่าหลวง
ยังครับ
แพอยู่เล่าหลวงนี่อาหารเฮาเตรียมไปกินเลยแค่เหมาแพ
เบิดมือเบิดคืนเลยนี่ห้าร้อย
แม่นบ่หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ออกหกโมงแรง
ครับ
ห้าร้อยบาท
ครับ
อาหารเฮาเตรียมไป
โอเคครับ
เฮาอยากกินหยังเฮาอยากซิดเบ็ดก็หาไป
แพแบบใดครับ
แพเราหลวงแพแบบนี้ล่ะ
ครับ
นี่เอาแม่อันนี้ซองหนึงนะแม่เด้อ
เขาเฮ็ดไว้ให้เลยเลย
มีห้องน้ำอยู่ครับ
มีเรียบร้อยครบสมบูรณ์ perfect
บ่มีแต่เครื่องเสียง
มีเบิดลูกจากเป็นคาราโอเกะหยังเขาก็จัดให้จังซี่นะ
บ่ครับ ห้าร้อย
จดให้
อันค่าแพอันนั้นห้าร้อยอันอื่นๆเขาค่อยไปคุยกันนะนะ
อ๋อ ครับผมโอเคครับ
แบบนั้นค่อยไปคุยกัน
แนะนำนะครับผมอีกจุดหนึ่งเลาหลวง
เออ เราหลวงเด้อ
อยู่อยู่ตรงไหนครับผม
อยู่ตรงท่าอย่างเนาะเดี๋ยวพ่อให้เบอร์โทรไป
ครับผม
เอาเบอร์โทรพ่อไปเด้อเฮาเฮาอยากไปเลย
หยิบเว้าเลยครับเว้าเลย
อันพ่อเบอร์โทรบ่
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้าพ่อใหญ่กันจากลงย่ามใดแต่ว่าเฮาต้องจองล่วงหน้าแต่เนิ่นๆ
ครับผม ครับ
โทรมาหาพ่อเดี๋ยวพ่อสิให้เขาติดต่ออีกไปอีกที่หนึ่ง
สุดยอดครับ
แมนพอผู้จัดการเขาอยู่นี่แหละจังน้อยมันก็มา
สำหรับใครอยากได้ ครับใครอยากได้บรรยากาศใหม่ๆ
แมนแต่เดี๋ยวจังน้อยมันก็มามันมาหาพ่อนี่แหละบักผู้จัดการ
โอเคครับโอเคโอ้สินราดน้ำจิ้มแล้วไปเสิร์ฟก่อนเลยครับผมนี่
เอาป้าไปเลยไม่ไปเลยจ้า
อัน มันสะดวกนะ
โอเคครับโอเค
สะดวกเขาจากซิดเป็ดเขาจากอืม
บรรยากาศดีเลยบ่คนหลายจั่งซี้บ่วุ่นวายจั่งซี้บ่
บ่ดิบ่ดิอยู่ไผอยู่มันเด้
บ่ครับอือจั่งซั้นแล้วมันดีครับผมมาเบิ่งตำซั่วครับบัดทีนี้ ตำซั่วจักบาทครับตำซั่วนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบเหมือนกัน ใส่ปลาแดกพร้อมบ่รอบนี้
ตำปู แม่น
โอ้ยนี่แหละครับผมเด็ดเลยแหละ
ตำปูปลาร้าจั่งสี่สิบบาท
ซั่วนี่ใส่ปูบ่ได้บ่ครับ
ใส่
ใส่ปูบ่ได้บ่ซั่ว
บ่ได้
โอ้มันผิดสูตรบ่ครับ <laughs> ผิดสูตร
มันคนละอย่างแล้วผิดสูตร ผิดสูตร
จั่งสิหอมเส้นข้าวปุ้นปูตั่ว
บาดนี้อั่นคันที่ตำไทย
ครับ
โคราชคือใส่ปลาแดกเพราะว่าแม่รู้จักคือเพิ่นมาจัดงานเพิ่นบอกเอง
อืม น่ะ
ว่า
นะครับ
คันเพิ่นบ่บอกสิบ่รู้เรื่อง
<laughs> นึกว่าเป็นคนทางพู้น
บ่รู้ แม่น ใส่
ปลาแดกมาแต่ไสครับนี่
ปลาแดกเฮ็ดเอาอันนี้
กาฬสินธุ์นี่บ่
ใช่อันนี้คือน้ำมะขาม
โอ้น้ำมะขามครับนี่ นี่ปลาแดก อยากได้หลายก็ต้มใส่น้ำหลายหลายครับผม
เฝ้า
<laughs> ยิ้มเลย เอาครับผม โอ้ย ที่ตวงหนึ่งเลย นั่นแหละครับผม สองกระบวยไปโลดผมว่า
มาแต่ทางไหนลูก
มาแต่สามชัยนี่แหละครับผม กาฬสินธุ์เรานี่แหละ
โอ้เดี๋ยวอีกปีพศหกสิบห้าเขาก็สิสร้างสะพานแล้วลูกสบาย
ครับแม่นครับ ได้ข่าวว่าจั่งซั้นล่ะ
เออบ่ว่าแต่ได้ข่าวอนุมัติแล้วเรียบร้อยโครงการแม่น
อนุมัติแล้วบ่ครับโอ้โฮ สุดยอดครับผม
ตอนนี้เขากำลังสิหา
ตอนนี้อ้อมไกลอยู่
สถานที่
ตำซั่วตำซั่ว
หม่องอยู่หม่องหยัง
ครับ
ตำซั่วเนาะ
ตำบักหุ่งพ่อใหญ่เนาสี่สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปเสิร์ฟไป
อืม ครับ ได้เช่าบ่ครับนี่ที่อยู่หม้องนี้
เสียค่าขยะเดือนละสองร้อย
โอ้ยเสียค่าขยอกขยะไปตัว
เดือนละสองร้อย ใครอยู่ครับ เราคนพื้นที่จักหน่อยเสียนิดหนึ่ง จุ่มน้ำแล้วก็จ๊วกลงไปเลยครับผม พู้น โอ้ สุดยอดเลย
โอ้
ต้องเอาจุ่มน้ำก่อนเนาะครับเนาะ มันจั่งแตก
โอ้ยมันจังแตกเด้
อืม
อ่า
นี่ล่ะบ่ต้องตัดพร้อมเป็นเส้นเป็นเส้น
โอ้ยตัดบ่ได้ดอกเอ้ยตัดตัดบ่ได้ตัดบ่ได้ตัดบ่ได้ก็มุนอุ้ยปุ้ย
ยอด ครับ
อืม
อา ชิมก่อนครับผม ชิมทุกครกเลยบ่ครับนี่
ออก YouTube ช่องไหนเนาะ
Luk Esan เล่นกินเที่ยวนะครับผม
โอ้ยมันคือแซ่บกระดอกกระเดียเท่านั้นอะ
บ่โอ้บ่
ครับ
เทิงกิน
โอ้พ่อเปิดเห็นอยู่เด้อ
เห็นอยู่บ่พ่อ
เห็นอยู่ อ
เห็นมันแซ่บืคักซะเด้อบัด
มโอ้ยยากตาย
ตำปลาก็อีกรสหนึ่งเด้อ
ครับ
ตำปลามันสิใส่เคียงตำปลาอันนี้เป็นตำซั่ว
ครับ
อย่าเว้าแม่ค้าอย่าเว้า
อ่าเอาก็ต้องเว้าตัวเรา
<laughs>
น้ำลายน้ำลาย
ไทย
น้ำลายน้ำลาย
มันบ่มีดอกน้ำลายหอมอยู่
ครับ
โอ้ยมันสิเป็นจั่งใดสิไปตกน้ำ
โอ้ น่ากินอีหลีครับผม
ว้ายสุดยอดดิอยู่นี่
เดี๋ยวไปชิมกันครับบัดทีนี้
เอ้ยไปซิม
เดี๋ยวสิมาสั่งเพิ่มอีกครับผม
แม่นบ้านนี้เอาเป็นตำปลาเด้อ
เดี๋ยวไปชิมกันก่อน ครับ
ลองไปเบิ่ง
มาครับ คือจั่งพ่อเพิ่นแนะนำนะครับน้องนะ แบบเอา เอาเต็นท์เอาสาดมาปูนั่งกินบรรยากาศที่ชิลดีมากเลย ริมน้ำเลย เอาเพลงมาเปิดได้แต่เราก็อย่าให้รบกวนคนอื่นประมาณนิดๆหน่อยๆ บรรยากาศจักหน่อย ครับ เพื่อนมาร่วม Happy Birthday นำ เพื่อนสาว
Birthday ขอให้มีความสุขมากมาย
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงน้องแป๊บนึง เอาตัดไปเหี้ย
ก็เดินทำไทย
อ่าเพิ่นมักตำไทยแซ่บบ่เพิ่นเป็นคนน้ำตาลปี๊บแล้ว
ทำไทยแซ่บเด้อ
มักรสชาติไทยๆ
แซ่บพอแบบ
นี่บ้านเฮาต้องแบบนี้
อันนี้ตำหยังตำปูปลาร้าตำปลาร้า
ซั่ว
ตำตัว
บ่มีปูถามแล้ว ได้บ่
นัวนัว
ไหนลองหน่อยครับ
ใช่มั้ง
อืม อืม
เนี่ยพี่มา มาอย่างเงี้ยทีละห้าสิบหกสิบคน ไปว่ามาเลี้ยงทีละสี่ห้าหมื่น
อืม
ราคาแพงกับไปราคาพัน เครื่องเสียง
แซ่บดีครับผม นะลูกชิ้นเทียหนึงทอดเอง อยู่ชอบกรอบประเทศหนึ่งก็เหี่ยว
เหี่ยวตามกาลเวลา
อืม แซ่บแซ่บน้ำจิ้มเพิ่นกับความ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าโคราชต้องใส่ปลาแดกแต่อันนี้ตำไทยธรรมดาครับผม อืม อืมแซ่บอีหลี
แซ่บปะ
อืม ครับฝีมือฝีมือตำไทยเพิ่น มันครบรสดีครับผมแบบ เปรี้ยวหวานลงตัวหมดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม อืม แซ่บมาก นะครับนะครับ ตามสูตรนี่ไม่หรอกบ้านเขาต้องแบบนี้ครับผม เปิดเพลงต่อไหมเพื่อน ยัดไป สั่วใส่หมูยอ
ให้เราดูแล กูให้สู้ ดูแล
อืม
กัน
คิวมาก
บ่มีแหงอวยพรอิหยังทั้งนั้น
บ่เสียงเนี่ย
กำลังกระเสือกกระสนหายใจเราดูแล
แซ่บมันบ่เสีย
กู
แซ่บบ่เสีย
ให้สู้ ดูแล
เราจะสมไปจักหน่อย
กั น
จานนี้ที่เด็ดอีหลี
ก่อนสุดท้ายของอ้ายบ่แม่นเจ้าตามไป
แน่นอน
นั่น
ไปต่อจักไดหม่องเนาะ
นะครับ
โอ้ยพาไปคักไปเนี่ยอุบาทเว้ย
โอ้มันสี่หางานเหมือนมันเลยติ
นะครับ
มื้อเดียวสามหม่องสี่หม่องจนข่อยสิหลงทางเข้าเฮือน <laughs> เขาฮอดบ้านตีห้ากักเนาะ
แซ่บมากแต่ว่าต้องแบบนี้ครับผมต้องผสมกัน
อัน
อืม
พี่โยบอก น้องเล็กถึงบ้านตอนไหนล่ะโอ้ยออกมาก็ตีสี่ครึ่งแล้วถึงบ้านก็ตีห้าแล้วพี่ว่าซั่น
เอาตำไทยมาใส่กับตำซั่ว
ไปดูขับรถกลับไปเนาะหนัก
เออแต่ว่าไหวไหวไหว
แต่วันนั้นสนุกจริงๆนะ
มวนมวน
เพราะว่านักร้องมันเก่งทุกคนไง
ตำไทยมันแซ่บอีหลีครับผม
อืมเสียงดีทุกคนเนาะ
นักร้องของไมค์ทองคำอ่ะมาร้องด้วยกันเดี๋ยวนักบอกเสียงนี่สิเลย
โอ้ยเสียงดีค่ะ
อยู่ไหน
เสียงมดเข็มเปเลย
อยู่ไหน
อยู่บ้านหนองไผ่
บ้านของใคร สวนปาล์มที่พี่บอกไหม
อื
อ๋อ
ม
โอ้ยน่ารักแต่แล้วแกแกเก่งหมูหันเนาะพ่อแกคนจีนทำหมูหัน
อืม ผสม
อืม
เก่งไง
กับข้าวก็แซ่บเนาะกับข้าวกับข้าวก็อร่อย
แล้วมาหน้าถือหมูไปให้แกหันให้กิน
อ๋อไปกินอยู่นั่นเหรอ
กับข้าวอร่อย เออเดี๋ยวมาหน้าพาไป
เครื่องเสียงก็ดังดีเนาะ
ดังดีม้วนม้วนทุกอย่างเลย เมื่อไหร่เป็นมื้อที่กินเหล้าม้วนมากเลยเนาะ
เออแมน
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบอีหลี
อื้อหือ
ผู้บ่าวมาส่งหอดหน้าประตูรถเลยเนาะ
นี่ยังครับ
ผู้บ่าวจูงแขนมาส่งหอดหน้าประตูรถเลย
แซ่บมากเลย
ผู้บ่าวบ่บ่าวไหนบ่าวไหน
ก็บักกันนั่นละบักตั้มละ
ตั้มบ่ แสดงว่ามีผู้บ่าวไปซื้อปลาปลาอยู่พ่อมันอยู่ธรรมดาเขาเลี้ยงปลาเจ็ดแปดหมื่นตัวเนาะ โอ้ ตัวละร้อยกัน
ผมผมผมไปส่ง ผมเดี๋ยวเออเดี๋ยวมันลื่นมาสั่นละวัน ยังมาส่งหอดประตูรถเลยเนาะ อืม
อยากทำอยู่ที่ฟาร์มปลากระชังปลาเนี่ยก็อยากให้ตีอยู่
อืม
เพราะว่าพี่มีที่ติดน้ำเลยดิที่พี่อย่างนี้เลยที่ผมงามกว่านี้อีก ที่ผมมาติดน้ำมาสิเลย พ่วงกันสิเลยพี่เล็ก ผมมีที่ติดน้ำอยู่ทางสามใช่
เหมาะได้นี่เหมาะ
แซ่บมาก เนาะ
อยู่บ้านไหนบ้านคำเขื่อนแก้ว
พี่ทีนี้ถ้าทำกระชังปลาเขาขออนุญาตก็ทำได้
อืม
เพราะน้ำมันเป็นน้ำลำปาวอยู่แล้วเป็นอาหารเขื่อนไง
ใช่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 ทำได้ทำได้ ก็เหมือนกับ
เด็ดครับมาลองเบิ่งครับผม
ก็เหมือนบ้านทับปลาไงเขาทำ
บ่ต้องไปเซาแพครับเอาสาดมาปูแล้วก็ซื้อบักหุ่งตำบักหุ่งกินจั่งซี้แซ่บมากเลย
เฮ็ดไปกินให้พักพวกไป แถมกินฟรีเลยแต่เห็นมันเทหาเอานะว่าว่าไปหาเห
ได้
อืม
อยากกินกินตัวไปยิบจับมัน
ฟีลอีกแบบหนึ่งแล้วก็แซ่บดี
เบิ่งเขาแล้ว
บรรยากาศดีพร้อม ยับออกบังบรรยากาศ
สุกหัวพ่อบ่ยัง
<laughs> หยอกหยอกครับผม
สุกมือเงินซาสุกหลังใส่ซา <laughs> สุกหัวใส่มันเป็นผักใส่ไรทรงไหม
เอาแม่ค้าบ่อยู่หรอบ่แม่ค้า ว่าสิรักหนีเหรอแม่อยู่อยู่บ่เลยดิโอ้ย ว่าสิบ่จ่ายเงินเนี่ยดิบ่มีเงินอยู่
ชิลมากเลย
เอาโค้กอีกไหม
จะอาจจะแปลกจักหน่อยครับที่บ่มีบรรยากาศพอแล้วครับพอแล้ว
เอาโค้กมาอีกขวดนึง
พอแล้วพอแล้ว
อืม
พอแล้ววะ
บ่มีบรรยากาศแอลกอฮอล์เลยครับผมเป็นจั่งใดครับผมแปลกมาก
พอแล้วเนี่ยเดี๋ยว
กินไรว่าได้อืดท้อง
มาครับพอดีพี่ดอกอ้อเพิ่นเฮ็ดยำยำรวมครับผม ทำเองใหม่ๆเลยนะนี่ครับผม แซ่บขนาดไหนลองเบิ่งก่อนครับผม <chuckles> อืมแซ่บมากเลย หมูสับหมูยอ เปรี้ยวพอดีเลย แซ่บมากครับผม นะครับพี่ฟุกครับผมเป็นอ้ายของพี่ชายของพี่แคท
ครับ เอาอีกแล้ว เอาเบียร์อีกแล้ว
<laughs> พี่เพิ่นเป็นผู้รับเหมาอยู่กรุงเทพนะครับ
เอ้าเอาเหล้าเหรอคะ
ผมอยู่แถวใดพี่ได้คนจากเทปูนปูนโอ้ปูนครับผม
sorry sorry เดี๋ยวเดี๋ยว
ทั่วเขตกรุงเทพปริมณฑลครับ
อืมเฮ็ดพื้นจั่งซี้บ่ครับ
แม่น
พอบ่ล่ะพี่พอพอซื้อไหม
ขายปูนพร้อมบ่ครับ
ขายปูนพร้อม
เดี๋ยวแคทเราไปเอาซื้อเราแป๊บนึงกินไป
อืมปูนที่ ผสมเรียบร้อยโม่
โม่
เอายังเอา
เรียบร้อย
บนดินใต้ดินได้เบิด
เอาเราบ่เรายัง
เราพะนะ
เสียวถือ
โอ้โฮ
คนนี้ใส่เบียร์ให้แล้ว
เขาก็แพง
ฝากเบอร์โทรนะครับที่คนอยากได้ทางพู้น
<laughs> ศูนย์เก้าศูนย์แปด ห้าสองห้า เก้าเก้าหนึ่ง ฟุกครับ
สุดยอดครับผมใครอยากเฮ็ด เทพื้นปูนได้เบิดครับผม ขายพร้อม
ขายพร้อม
พี่ครับ
เท่งพร้อม
ครับผมเทให้ด้วยนี่เราหลังโลตัสตอนนี้
รับโทรศัพท์ให้เจ้าบัน
แล้วก็ร้านพี่แคทพี่ดอกอ้อเสร็จแล้วครับผมร้านขายอุปกรณ์หัวอาหารปุ๋ยทุกอย่างครับก่อนการเกษตร
หือ
บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้
โอ้กินเบียร์ ไปลงเที่ยวแล้วแล้วกินเหล้าดู
ใส่ล่ะเสียหนึ่งใส่ล่ะ
ทอดไก่ครับทอดไก่
เออพอไกลอยู่ครับผมเสียหนึ่ง มาทักทายเจ้าของบ้านก่อน นี่ เสียพี่แคทครับผม
เราบ่มี
สุดยอดพี่
เราบ่มี แคทสวัสดี เอฟ ซี หน่อยที่รัก
<laughs> ผู้ใดทำทาไปค้นเฮ็ดเป็นวะเนาะ เนาะ เสียหนึ่งครับผม พามาจวดวันนี้ ธรรมดาต้องอบเอาครับ
ขนาดต้องอบครับมันว่าทอดมันว่าทอดแซ่บกว่าว่าซั่น
เพิ่นเฮ็ดอบใส่อบหยังเดี๋ยวก่อนสุดยอดเนาะใส่หมูคือสิแซ่บเนาะ
สายแซ่บ
น้ำจิ้มเด้ แนะนำน้ำจิ้มเนาะ
นั่นเลยครับเดี๋ยว เยี่ยมซื้อมาจากรถตัด
ไหน ต้องแบบนี้บ่มันจังแซ่บ
เนี่ยมันซื้อมาน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่แซ่บแม่นบ่
มันก็ได้เหมือนนะครับว่าแต่ผมมัก
เนาะแต่อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
ผมมักน้ำจิ้มแจ่วมากกว่า
ลองแนะนำเพิ่นเบิ่งครับผมน้ำจิ้มแจ่วอีสาน มันสิเข้ากับพวก ไก่พวกหมูย่าง
ไก่พวกหมู
พี่ครับผม